น้ำชาเย็นหนึ่งแก้ว
ไหว
มีบ่ มีน้ำชาเย็นบ่
ไปมกหนึ่งแก้ว
เอาปูปูเห็น Nong Mada บ่ เอา มันลอยมาเล่นน้ำอีกแล้ว
นี่เอาไปเย็นไหม
น้ำอะไรนะ ชาเย็นเหรอ
น้ำปลาเย็น
โอ้ย น้ำเปล่าตัวเนี่ยมันไม่น้ำชาเย็นเนี่ยเนี่ย มาด่าตัวซื่อๆจักบาทเนี่ย
นี่
แก้วแก้วละจักบาท ใส่มาเบิ่งดู
นี่
โอ้ยบ่กินแล้วมาด่าเหี่ยวใส่แล้วพอบ่กิน
แก้วสิบบาท
เหี่ยวใส่ไป
บอ
บ่แต่อันไหนเหี่ยวเหี่ยวใส่แล้วนะอยู่ไหน
อัน อันอัน
อยู่กะละมังนั่นเตย
นี่ตอนนี้
โอ้ย
หยุดได้ยังมานั่งตรงนี้
พอบ่กินแล้วมาด่าเหี่ยวใส่แล้ว มาด่าเหี่ยว <laughs> สีดน้ำใส่พ่อเฮ็ดหยังวะ
เออเอาไม่เอาไม่
เฮ้อเฮ้อมาด่าสีดน้ำใส่
เอาไม่อะไร
กล้องเปียกเมิด เนี่ย
ตรงกลางตรงกลาง
ปิดน้ำไว้เนี่ย สงกรานต์จังใดเนี่ยมันปีใหม่เด้นะมันแม่นสงกรานต์
ได้
<laughs>